สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ พระมหาธีราจารย์ วัดชนะสงคราม สภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ น่าบูชามากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเก่ามากเลยนะคะไม่ทราบที่องค์นี้นะคะพี่ขอที่หกร้อยห้าสิบนะคะ น่าบูชามากๆเลยนะคะ เก่ามากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อใหญ่วัดตึกจังหวัดชัยนาท องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตา หลังแบบไม่ทราบที่องค์นี้นะคะขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระโพธิสัตว์กวนอิมวัดบวรนิเวศวิหารองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระกิ่งหลวงพ่อโสธรปีสามศูนย์วัดโสธรวรารามวรวิหาร สวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่เจ็ดร้อยนะคะ กิ่งดังนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงสุพรรณ ไม่ทราบที่นะคะพี่เก่าๆเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพยัคฆ์บารมี หนึ่งร้อยหกสิบแปดหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาปีหกสี่องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะลงยาสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญแจกทานแปดสิบสี่ หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี เหรียญสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเทพยักษ์หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ น่าบูชามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดยายล่มรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี เสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองปีหกสององค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นคูณลาภคูณเงินคูณทองจังหวัดนครราชสีมาองค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ น่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ ลงยาสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมรุ่นพรหมบันดาลรวยเงินล้านองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะราคาดีเลยนะคะสวยด้วยนะคะน่าบูชามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองที่ระลึกในงานฉลองมณฑป พิพิธภัณฑ์ พระธรรมมุนีจัดสร้างโดยโรงพยาบาลสิงห์บุรีปีห้าห้าองค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ น่าบูชานะคะ ราคาถูกนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้สวยนะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญบารมีพ่อท่านนามรุ่นสองวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงปีห้าห้าองค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเสมา นารายณ์ทรงครุฑ รุ่นมหามงคลเจ็ดสิบแปดหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามจังหวัดนครปฐมปีสี่สองนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปกรณ์ วัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนคร องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะเหรียญสวยนะคะพี่น่าบูชามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงพ่อทวด วัดช้างให้ศูนย์ห้าย้อนยุคหลวงปู่แบน วัดบวรนิเวศ วิหารองค์นี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะ ราคาดีเลยนะคะพี่น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งเสาห้าหลวงพ่อผล วัดดักขนนจังหวัดชัยนาทปีสามหกนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ จมูกโด่งสวยนะคะ ข้างหลังเป็นยันนะคะ มีตอกหมายเลขนะคะ ห้าร้อยนะคะพี่น่าบูชามากๆเลยนะคะสวยนะคะ กิ่งดังนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรูปเหมือนรุ่นหนึ่งเสาห้าพยัคฆ์คู่บารมีพระอาจารย์พรสิทธิ์วัดสว่างอารมณ์จังหวัดเชียงใหม่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะ น่าบูชามากๆเลยนะคะ เหรียญนี้ขายดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ชุดพระผง หลวงปู่ปาน วัดบางนมโคนะคะพี่เสาห้า ศิษย์วัดสารพันท้ายนรสิงห์สร้างถวายบูชาพระคุณนะคะ ชุดนี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ ได้หกองค์เลยนะคะพี่คุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าพี่คนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ